สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกกระเทียมนะคะ กระเทียมในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ เป็นกระเทียมพื้นบ้านนะคะ เป็นกระเทียมพื้นบ้านนี่นะคะ นี่หัวกระเทียม หัวกระเทียมนะคะ
กระเทียมไทย
กระเทียมไทยนะคะ
นอก
เป็นการเก็บพันธุ์ไว้จากฟาร์มของเฮาเองนะคะ มาหลายปีแล้วนะคะ เก็บพันธุ์ไว้เพื่อที่จะปลูกไว้สืบไปไว้เรื่อยๆเนาะค่ะ สืบสานประเพณีการปลูกอยู่ปลูกกินของพ่อแม่พี่น้องปลูกผ้าอยู่ผ้ากินมาแต่บรรพบุรุษเนาะค่ะ หลังเก็บเกี่ยวเขาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วนะคะเฮาก็จะมาปลูกกระเทียม ปลูกกระเทียมนะคะ เพราะว่าอันเฮาจะเก็บพันธุ์ไว้เองนะคะ เก็บพันธุ์ไว้แล้วก็มาปลูกมาแกะออกเนาะค่ะ มาแกะ ปลูกก็บ่ได้ปลูกห่างมากนะคะบ่คือหอมเนาะค่ะ กระเทียมนี่จะบ่แพเป็นต้นไผ่ต้นมันเลยนะคะ พี่น้องคะนี่คุณพ่อก็สิปลูกอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่บ่ได้ปลูกห่างมากนะคะ เพราะว่ากระเทียมนี่จะบ่แพเนาะค่ะ จะบ่แพเขาก็จะเป็นต้นไผ่ต้นมันหัวไผ่หัวมันขึ้นมาเป็นต้นเป็นต้นเนาะค่ะเขาก็จะปลูกอยู่ระหว่างพอดีพองามนี่แหละนี่ค่ะ กระเทียมไทยค่ะ พี่น้องค่ะหอมหอมอันข้อดีเนาะค่ะข้อดีของการปลูกกระเทียมนะคะ ได้กินตลอดปีเลยเด้ค่ะ พี่น้องบ่เน่าบ่เหี่ยวบ่คือหอมนะคะ หอมต้องปลูกสองรอบถึงจะได้พันธุ์เนาะค่ะ หอมต้องปลูกรอบที่สองจึงจะเก็บพันธุ์มาปลูกต่อได้อีกนะคะ กระเทียมนี่เราสามารถเก็บไว้ได้เลยนะคะ มัดใส่ห้าวไว้เนาะค่ะ ตากใส่ห้าวไว้ก็กินไปตลอดปีนั่นแหละค่ะพอฮอดฤดูปลูกเราก็จะเอามาแกะหัวออกนะคะ แกะหัวออกข้างในหัวเขาก็จะมีเป็นหัวเป็นเปียงหน่อยๆเนาะค่ะ เป็นกลีบเป็นกลีบนะคะเราก็จะแกะออกมา แต่ละกลีบแต่ละกลีบเนาะค่ะหัวหนึ่งได้หลายกลีบนะคะ เอามาแผ่ออกได้หลายต้นนั่นแหละค่ะ แต่ละต้นของกระเทียมก็สิเป็นกลีบเนาะค่ะพอเอาเฮาเอามาเหน็บไว้นี่เขาก็สิแผ่ขึ้นเป็นหัวไผ่หัวมันนะคะหัวหนึ่งมีหลายเปียงหลายกลีบก็เป็นการทางงามนะคะ ถ้ากระเทียมงามนี่โอ้ยพี่น้องคะหัวใหญ่กลีบใหญ่นะคะ หัวใหญ่กลีบใหญ่อุดมสมบูรณ์ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่ก็จะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์เนาะค่ะบ่ได้ใส่สารเคมีใด ๆ นะคะ คือการปลูกนี่เราปรุงดิน คุณพ่อก็จะปรุงดินเหมือนเดิมนะคะ ใส่ปุ๋ยจากลังพ่อ ใส่ปุ๋ยซีลังนะคะ พี่น้อง ใส่ปุ๋ยซีลังนี่คือความยาวของแปลงแม่เพ็ญอยู่23 เมตรนะคะ คือการปลูกในแปลงนี่หลายรอบแล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยสะสมมานานแล้วนะคะ ดินดีดินล้วนดินอุดมสมบูรณ์แล้ว เฮาก็ใส่ไปสี่ลังนี่บ่หน่อยนะคะบ่หน่อย สี่ลังนี่ก็สิลังหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ15โลเนาะค่ะ ก็ถือว่าหลายอยู่ พอกระเทียมได้ จัก2-3ใบเฮาก็จะมาพรวนดินถอนหญ้าให้เขานะคะ แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ก็ให้ ดูแลเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาต้องการอาหารเขาก็สิเฮาก็แนมเบิ่งนะคะ ก็จะให้ปุ๋ยเขาอีกเรื่อยๆจนกว่าจะลงหัว อายุของการลงหัวก็สิอยู่3เดือนนะคะ อยู่3เดือนถึงจะได้เก็บกู้เนาะค่ะถึงจะได้เก็บกู้ กระเทียมของเฮานะคะ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็สิอยู่วางเดือนกุมภานะคะ เดือนกุมภา ได้เก็บเกี่ยวแน่นอนนะคะ แถวหนึ่ง อันร่องหนึ่งแปลงหนึ่งได้จักแถวพอ โอ้8แถว8ต้นนะคะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8โอ้8ต้น8ต้นถ้าเป็นหอมจะเป็น6ต้นนะคะ6แถวอันนี้ได้8แถวนะคะถือว่าโอเคมากเลยนะคะโอเคมากเลย นี่ค่ะการปลูกกระเทียมในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะพี่น้องคะเอามาให้เบิงนะคะวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรนะคะ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาค่ะพี่น้องคะ หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะก็บ่มีงานทำนะคะ เฮาก็มาปลูกพืชปลูกผักไว้ถ้ากิน เป็นอาหารของเฮาตลอดทั้งปีเลยนะคะปลูกเที่ยเดียวนี่ กินได้ทั้งปีเลยเนาะค่ะ ฝั่งทางนั้นก็จะปลูกแล้วนะคะฝั่งทางนั้นปลูกแล้ว อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งคุณพ่อมาปลูกขอบ อีกขอบหนึ่งนะคะเพราะว่าแปลงหนึ่งเฮาก็สิยื้อปลูก4แถวนะคะ ข้างละ4แถว แปลงหนึ่งมี8แถวโอ้ได้หลายมากเลยค่ะพี่น้องคะ ได้หลายมากเลย เป็นพืชที่น่าปลูกมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตอนเขาแก่ก็เอาไปเฮ็ดกระเทียมดองได้นะคะเฮ็ดกระเทียมดองได้ เอาต้นสดเขาไปเฮ็ดอาหารประกอบอาหารได้นะคะ เฮ็ดได้หลายอย่างเมนูเนาะค่ะถ้าเป็นหัวแก่เวลาเราเก็บผลผลิตแล้วกินได้ทั้งปีนะคะ ปรุงอาหารเฮ็ดอาหารทุกอย่างนะคะก็คือเราต้องใส่กระเทียมนะคะ บ่ว่าสิเป็น ต้มยำทำแกง อีหยังต่างๆนะคะตำน้ำพริกขั่วพริกตำแจ่วตำป่นทั้งหลายทั้งมวล แม่เพ็ญก็สิใส่กระเทียมที่เฮามีอยู่นี่ล่ะค่ะเฮาปลูกไว้ถ้ากินนะคะเป็นหอมเป็นกระเทียมในฟาร์มของเฮานะคะปลูกไว้เพื่อบริโภคนะคะ เพื่อบริโภคเหลือกินเฮาก็แบ่งขายนะคะ นี่ส่วนใดที่เฮาจะแบ่งขายเฮาก็แบ่งส่วนใดเฮาสิกินเฮาก็เก็บไว้กิน ส่วนที่จะเก็บไว้ทำพันธุ์เฮาก็จะคัดเอาหัวงามๆเด้ค่ะพี่น้อง คัดเอาหน่วยใหญ่ๆเปียงใหญ่ๆกีบใหญ่ๆนะคะ เป็นกีบน้อยๆนี่เฮาก็สิคัดออกไว้ถ้าเป็นไปปรุงอาหารเนาะค่ะ ไว้ถ้าไปปรุงอาหาร ไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวเฮาก็เอากระเทียมนี่ล่ะค่ะ เป็นตัวตั้งเนาะ เป็นเมนูอาหารทุกอย่าง จะเอาตัวงามๆมาปลูกกินเพื่อทำพันธุ์ค่ะ เอามาปลูกไว้ ถ้ากินไป ปีหน้านั่นล่ะค่ะ เฮาก็จะเอาหน่วยงามๆมาปลูกไว้ถ้าเป็นพันธุ์ ได้กีบงามๆหน่วยงามๆมาปลูกเขาก็จะแข็งแรงนะคะ เขาจะแข็งแรงส่งผลให้หัวกระเทียมใหญ่ แล้วก็งามให้กีบหลายนะคะ กีบที่อยู่ในหัวของเขาน่ะนะคะ เขาก็สิแผ่ออก นี่ค่ะ เอามา การปลูกนะคะ เอามาให้เพื่อนพี่ๆน้องๆชาวเกษตรนะคะ มาเบิ่งการวิธีปลูกของฟาร์มแม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ ปลูกอยู่ปลูกกิน นี่ค่ะ ปลูกกระเทียม กระเทียมไทย กระเทียมบ้าน นะคะ คุณพ่อก็สิปลูกเอา ปลูกเอานะคะ นี่ เหน็บ นี่ เม็ดกระเทียมเพิ่นก็คัดมาแล้วเนาะค่ะ เราจะคัดเอาแต่หน่วยใหญ่ๆปลูกนะคะ กีบใหญ่ๆนั่นล่ะค่ะ จะบ่แซมนะคะ เราจะบ่แซม คันแซมมันจะบ่หัว มันแหย่กัน มันบ่คือหอมนะคะ หอมนี่สิแผ่ กระเทียมนี่บ่แผ่ ต้นไผต้นมันอยู่หั่นล่ะค่ะ ฝากกระเทียมแหน่เด้อค่ะ คลิปปลูกกระเทียมฝากพี่ๆน้องๆไว้ประมาณนี้นะคะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ค่ะ อยู่ที่บ้านหนองไผ่ ตำบลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวมาตามเบิ่งว่ากระเทียมแม่เพ็ญสิงามบ่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ